ชื่อพิงกี้เป็นเด็ก68ค่ะ
ชื่ออูเด็ก68ครับ
ก็ไม่มั่นใจสักวิชาเลยค่ะ
คณิตครับคณิตฟิสิกส์ ก็ดีขึ้นครับก็ดีขึ้น
ของหนูก็คณิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบกระโดดแบบข้ามขั้นไปเลยอะค่ะ ใช่
ของผมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะ วิศวะอุตสาหการครับ
หนูได้เป็นจุฬาลงกรณ์แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ่านหนังสือเยอะๆครับเตรียมตัวให้มากกว่าคนอื่นแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันจะมาเองครับ
โอ้โหก็ทางนี้ก็อยากจะบอกว่าเวลาโดนใครแบบว่าบั่นทอนก็อย่าไปเก็บมาคิดมากค่ะก็คือให้อ่านแล้วก็ทำตามแผนของตัวเองไปเรื่อยๆอย่าท้อก็คือมุ่งไปข้างหน้ากับเป้าหมายเดี๋ยวสักวันมันจะถึงเองอ๋อแล้วก็อย่าแอบหลับนะคะ
ครับช่วยได้เยอะเลยครับ
โอเค อ๋อของทางนี้ก็คือเรียกว่าช่วยเกือบทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นคนแบบว่าเร็วๆก็คือใช้ชีวิตไปวันๆมากพอเขาค่อยๆวางแผนให้ก็แค่ทำตามแล้วก็มันก็ได้จุฬาจริงๆ Monkey Everyday
Monkey Everyday